เห็นสาหร่ายอย่างนี้แล้วอยากลงเล่นน้ำนะพี่ทิพย์เนาะจริงๆมันคืออะไรครับพี่
ค่ะ อันนี้คือน้ำขี้วัวของเราค่ะ เราหมักปลูกที่ต้นไม้ไงลำเข่งหรือว่าเรามาทำดินนะคะ เราไม่เน้นเอาขี้วัวที่เป็นเนื้อค่ะ
เออทำไมมันไม่มีกลิ่นเลยพี่ทิพย์
เพราะว่าอันนี้มันผ่านการหมักมา
เออ
ผ่านการหมักมาสักพักหนึ่ง
เออ ขี้วัวสดขี้วัวแบบ
ใช่
ยังไม่ได้หมักใช่ไหมที่มาลง
ใช่ค่ะ ขี้วัวเป็นกระสอบที่เราซื้อทั่วไปนี่แหละค่ะ
เปียกนะแห้ง
แห้งๆนี่แหละค่ะ เราก็มาใส่ไว้แล้วเราก็ใส่น้ำให้เต็ม พอเราใช้หมดถังแล้ว เราสามารถเติมน้ำแล้วมาใช้ต่อได้อีก
เอาแล้วพี่ใส่อะไรลงไปบ้างนอกจากขี้วัว
ขี้วัวอย่างเดียวค่ะ
ขี้วัวอย่างเดียวกับน้ำเฉยๆเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้สูตรนี้ได้มาจากไหน
อืม สูตรนี้เข้าได้มาจากในกลุ่ม ในกลุ่มที่เราเข้าไปดูในในในของ Facebook อะค่ะ เขาจะเป็นกลุ่มที่ว่าเขาเรียกว่าการปลูกโดยใช้ขี้ ขี้อย่างเดียวโดยที่ไม่ใช้ พวก อี เอ็ม หรือจุลินทรีย์อะไรทั้งหลายเลยค่ะ
เอาถังขนาดเนี้ยพี่ทิพย์ใส่ขี้วัวไปกี่ถุง
อันนี้ใส่อยู่ไปประมาณห้าถุงหรือว่าสี่ถุงก็ได้แล้วแต่
ห้าถุงมันก็ประมาณไม่น่าจะเกินร้อยโล
อันนี้อันนี้ห้าห้าร้อยลิตร ใช่
อืม
อ๋อห้าร้อยลิตร
แล้วก็เอาน้ำธรรมดาเติมลงไปเลย
ใช่ค่ะน้ำคลองเราก็ดูดมาเติมไว้
เป็น
หมักให้ได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งเราก็ใช้ได้แล้วค่ะ
เอาน้ำมันไปใช้
ใช่เอาแต่น้ำค่ะ และพอนานๆเข้า เราคิดว่าเอ้ยอาจจะเกิดประโยชน์ได้น้อยลง เราก็เติมขี้วัวลงไปอีก
อ๋อ
อ๋อแต่มันไม่ต้องตักขี้ไปใช้ใช้
แสดง
ที่
แต่น้ำมัน
ว่า
ถ้าอนาคตเราอยากจะเอาไปใช้ก็ได้ แต่เรายังคิดว่ามีประโยชน์เราก็เอาไว้งี้ก่อนได้ เอาแต่น้ำค่ะ
เออ อืม
แล้วแล้วต้นไม้มันก็ออกโอเคนะ เดินรากดีมากไว
เมื่อก่อนเราปล่อยน้ำทิ้งอะ
เออ
ใช่ ขี้วัวขี้เขาบอกว่ามันเน้นอะขี้วัวขี้แพะ อะไรพวกนี้ได้หมด แต่เขาไม่ค่อยเน้นถ้าขี้ไก่เราเลี้ยงเองได้ แต่ถ้าขี้ไก่ฟาร์มเขาไม่แน่ใจเขากลัวมันมีโซดาไฟมีอะไรอย่าง
อืม
แต่มันมีนะพี่เปียกบางอาจารย์นะเขาก็ให้
นี้ค่ะ ใช
เออ่
เพราะว่ากลุ่มกลุ่มที่เข้าไปดูเนี่ย
เออโอเคเลย
มันเป็นโพสต์ของ
ถังผม
ถังที่บ้านน่ะมีสองร้อยลิตรสองถัง
สมาชิกที่อยู่ต่างต่างประเทศต่างประเทศเขาจะปลูกผักปลูกอะไร
ถังใช้นี่
เออ
โดย ที่จะใช้เฉพาะว่าขี้เนี่ยค่ะ แช่น้ำขี้อะไรก็ได้ แต่แช่น้ำแล้วมาใช้
อืม
แล้วผักเขาจะงามมาก
แต่เคยได้ยินแต่น้ำขี้หมูนะบางคนเอาน้ำขี้หมูไปราด
ได้หมดค่ะขี้หมูก็ได้ แต่อันนี้ที่บ้านเราขี้วัวหาง่ายอะค่ะ
อืม
ขี้หมูเราก็ก็ไม่เน้นไงถ้าเป็นขี้หมู
เหม็นไหม
ไม่เหม็น
ใครจะแพ้
มันต้อง
อ่ะ
ขนาดนั้น
มันไม่ได้กลิ่นจริง
ถ้าขี้หมูมันต้องเน้นเป็นขี้หมูหลุมมากกว่าใช่ไหมคะ
ไม่เพราะว่า อันนี้อันนี้กี่รอบแล้วพี่ทิพย์ที่แช่น้ำเนี้ย
อันนี้เหรอคะ อันนี้เราใช้อยู่สักพักหนึ่งแล้วอะประมาณสามรอบแล้วอะสามรอบแต่ว่า
รอบแรกจะเหม็นไหม
ไม่เหม็น เพราะอย่าลืมมันอยู่
แดง
ๆอ๋
แดด
แดดการฆ่าเชื้อการอะไร
อ มันมี
ใช่
อุลตราไวโอเลต
ใช่ค่ะ แต่ถามว่าประโยชน์ได้ไหมโอเคนะ
มียูวีต้นทุนต้นทุน
เดี๋ยวเราไปดูผลของขี้วัวกัน
ต้น ใช่
ไปดู
ต้นทุนเหรอคะ ถ้าถังเนี้ยห้าร้อยลิตร เราก็ใช้ขี้วัวอะโดยประมาณสักห้ากระสอบเราซื้อ
ถุงละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทก็ร้อยเดียว แล้วก็น้ำในคลองที่เราดูดขึ้นมาค่ะ
อืม
อืม
แต่สามารถแบบโอ้ยสร้างมูลค่าได้เยอะอะค่ะ
เออ โอเคเลย
โอเคค่ะ